สวัสดีครับ พบกับผมชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน game The First Descendant ก็จะมาแนะนำ Build INES เอ่อพร้อมกับอัปเดตระบบ Core ใน Component นะครับ ก็เริ่มที่ mod ก่อนเลย mod ใบแดงใช้เป็นเอ่อ Time of the Hunting Hound นะครับ ก็เอ่อจะทำให้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สามเราเปลี่ยนเป็น Tech โดย skill หนึ่งเนี่ยจะชิ่งกับตัวเองได้ด้วย แล้วก็เอ่อส่วน skill สามก็จากจากที่ต่อยก็กลายเป็นเอ่อพุ่งเข้าไปแล้วก็กระโดดปาดชึบ ก็ค่อนข้างแรง ก็ในส่วนของ build นี้จะเน้นใช้ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเพื่อเก็บเอ่อค่าค่าลายของ skill สี่ก็ skill หนึ่งแปะไปเรื่อยๆ แล้วก็จน skill สี่ได้เมื่อไหร่ก็ skill สี่ครับ ก็ประมาณนี้ ลด cooldown สองใบครับ เป็นใบฟ้ากับใบม่วง แล้วก็เป็น crit rate crit damage ครับ แล้วก็แล้วก็ crit ใบม่วงที่เป็น Emergency นะครับ ก็จะทำให้ crit rate เราร้อยนะ ใส่แค่สามใบนี้ก็ crit rate ร้อยแล้วก็ได้ crit damage มาด้วย ก็เอ่อค่อนข้างแรงพอแล้ว แรงพอแล้ว แล้วก็เป็นใบพระเอกของเราครับ Veteran ครับ ก็เอ่อในส่วนของเจ้าใบนี้จะมีโอกาสเมื่อฆ่า monster นะครับ เมื่อฆ่าม็อบ จะมีโอกาสเอ่อ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะ reset cooldown ก็ reset สมมุติว่าเราใช้แค่ skill สี่ skill เดียวอย่างเงี้ย มันก็จะ reset skill สี่ มันจะไม่ได้ได้ random ทุก skill นะครับ มันก็จะเจาะจงไปที่ skill สี่เลย ก็ประมาณนี้สำหรับการทำงานของใบนี้ เลนส์ใบหนึ่งครับใบฟ้า แล้วก็ Decimator Decimator เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญในการเล่นด่าน Sigma นะ เพราะว่าเราจะได้ฆ่ามอนเรื่อยๆ แล้วมันจะมี stack เอ่อ skill power เข้ามาเรื่อยๆ ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ focus on tech focus on electric แน่นอนว่าเป็น focus on tech เพราะว่า skill เราสี่ skill เลยเป็น tech หมดนะครับ แล้วก็ electric ก็ตัวเป็นธาตุสายฟ้าก็ electric ไอ้สองใบนี้จะได้ลด cooldown มาไว้ใช้ spam skill หนึ่งด้วยในช่วงต้นที่เริ่มเก็บชาร์จให้ skill สี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ mod ในส่วนของ Reactor Reactor ก็อย่างที่บอกไปเราใช้เป็น Electric กับ Tech นะครับ ก็น้องเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็ skill สี่ skill เราเป็น Tech หมดเลยก็ใช้เป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของ Op ก็มองหาลด cooldown เป็นหลักนะครับ แล้วก็ crit damage มีก็ติดมาด้วยก็ดีครับ ก็เพราะว่า skill เราติด crit นะครับ น้องเป็นตัว scale crit ในส่วนของ Component ครับ Component เราใช้เป็น Bravery นะครับ ก็ไม่ได้หวังผลเซตสองแต่เราหวังผลเซตสี่ที่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหมือนทำงานเหมือน Veteran เลยก็คือแต่ Component เนี่ยจะลดแค่หนึ่งวินะครับ ก็จะทำให้วน ulti ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ในส่วนของ Core Component นะครับเอ่อผมก็ใช้เป็น Max เอช พี กับ Def นะครับ ก็ใช้แบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าเราใส่ Def เป็นสี่ชิ้นเลย หรือใครจะใช้เป็นช่องฟ้าน่ะ ช่องฟ้าหรือใครจะใช้เป็นเอ่อต้านธาตุทุกธาตุก็ได้นะครับ ก็คือใส่อย่างละธาตุ มันมีสี่ชิ้นก็สี่ธาตุพอดี ก็ประมาณนี้ก็แบ่งๆดู ก็ไม่ต่างกันมากครับ ไม่ต่างกันมากสำหรับตัวเอ่อคอช่องฟ้า ในส่วนของอาวุธปืนก็แน่นอนว่าเป็น Secret Garden นะครับ เพราะว่า Unique Ability เวลาเราจ่าย skill ไป เอ่อ มันจะได้ buff ขึ้นมาก็คือ buff เนี้ยจะบวกสาม stack นะครับ บวก เอ่อ skill power สิบหกคูณสามก็เป็นสี่สิบแปด แล้วก็บวกติดตัวอีกห้าก็เป็น ห้าสิบสาม ก็ค่อนข้างแรงที่ขัดสีนะ ก็พยายามทำขัดสีได้ครับ ก็สู้ๆ ในส่วนของ mod ก็ใส่ไปมั่วๆก็ได้ เพื่อนๆจะ เพื่อนๆจะใส่เป็นแบบว่า เอ่อ ไม่ต้องเจาะเพิ่มก็ได้ ก็ใส่ไปแบบ ใส่ ใส่สามใบเนี้ยเฉยๆก็ยังได้เลย ก็ไม่ต้องเจาะเพิ่มก็ได้ อันนี้สำหรับคนไม่มีงบ ถ้ามีงบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ในส่วนของปืนมีประมาณเท่านี้ครับ ในส่วนของ buff Invasion buff Invasion ผมใช้เป็นเขียวอันสาม เอ่อ ม่วงอันสี่ แล้วก็สีทองสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองอันหนึ่งนะครับ เขียวอันสามนี่ก็จะบวก รี เอช พี กับเลือดนะครับ แล้วก็ส่วนม่วงอันสี่นี่ก็จะได้ Max เอช พี ครับ แล้วก็สีทองอันแรกก็บวกวิ่งเร็วประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Arc Tuning ก็ตามนี้เลยก็พยายามมาลด cooldown ให้ได้ก่อนนะครับ มาลด cooldown ให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยเป็นในส่วนของ Skill Power แล้วถ้ามีเวลาเหลือๆ drop เจ้า Spoil Box มาก็ปลดเป็น Electric Cohesion นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอ้อเพิ่มเติมก็คือ skill ตรงนี้เราจะใส่เป็น Crit Damage ก็ได้นะ Crit Damage แบบนี้ก็ได้นะ แต่ crit rate มันจะไม่ร้อย ผมเลือกใส่เป็น crit rate ร้อยดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยก็ติด cri ร้อยก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องเลขขาวแล้ว เพราะว่าน้องเป็นสเกล cri ก็อันนี้แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คน แล้วแต่คน ก็เดี๋ยวจะมาวิ่งให้ดูรอบนึง ตอนนี้เกือบหกโมงเช้านะ เกือบหกโมงเช้า ไม่รู้จะเจอคนไหม ก็ไปไปดูกัน
This is H Q. Troops are on the ground. Transport is en route to standby position. Best of luck, Descendant.
ก็เริ่มมาพยายามเก็บพลังงานให้ได้ครับ
Large Vulgus presence confirmed in the operation zone. Descendant, on your signal. Extraction from operation zone in Initiated. Good work, Descendant.
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการไถด่าน Sigma ก็เก็บ skill หนึ่งให้ได้แล้วก็ปา skill สี่ให้ออกจบ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ครับสำหรับ INES ล่าสุดก็ ถ้าใคร ยังทำในส่วนของ core ของ component ไม่ได้นะครับ ที่เป็นช่องสีส้มหรือสีฟ้าก็ดี ก็สามารถถอด Veteran ออกได้นะครับ Veteran ใบนี้ออกได้นะครับ แล้วใส่เป็น เอช พี แทนก็จะได้ในค่าของความอึดขึ้นมาก็คือเป็นเลือดนะ ก็ บวกไป ค่อนข้างตรงๆ ก็ส่วนใคร ถ้ามีเวลาก็ไปฟาร์มมาซะใช้สีจริงๆอ่ะ ใช้สีฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลือดก็ รวม buff รวมนู่นรวมนี่รวมนั่นแล้วก็เลือดประมาณ ห้าพัน ต้นๆก็ พอเอาตัวรอดได้ก็ ประมาณนี้แหละสำหรับ INES build ล่าสุด ก็ถ้าใครมีคำถามหรือติดขัดอะไรยังไง ติดบอสตัวไหนก็พยายามเข้ามาในไลฟ์ผมนะครับ ผมสามารถช่วยได้ถ้า มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะไร บางตัวก็ช่วยได้ บางตัวก็ช่วยไม่ได้ อันนี้ ต้องดูเป็นตัวตัวไปก็ใครติดอะไรตรงไหนมีคำถามอะไรยังไงข้องตรงไหนก็ เอ่อลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ รู้ก็จะมาตอบครับ ถ้าไม่รู้ก็จะบอกว่าไม่รู้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ครับสำหรับ INES ล่าสุดก็เจอกันเมื่อเราเจอกันครับ